ตาม หมาเห่าใบตองแห้งก็มีอีกมากในสังคมไทยในพื้นที่การเมืองไทย รู้ก็พูดไม่รู้ก็พูดฉลาดก็พูดโง่ก็พูดคิดว่าการพูดจะทำให้ตนเองเป็นคนสำคัญ ทั้งที่กับบางคนนั้นยิ่งพูดยิ่งโง่ จะเป็นคนนี้หรือเปล่า คนที่ชื่อเท้งณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิ คุณหมอวรงค์เดชกิจวิกรม จากไทยภักดี บอกว่าเท้งควรหยุดพูด หมอวรงค์บอกตอนนี้ผมอยู่ที่ศูนย์อพยพในอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ แม้อยู่ที่ศูนย์ ก็ได้ยินเสียงระเบิดทั้งวัน แต่ถือว่าสถานที่ปลอดภัย พวกเรานอกจากมาตั้งโรงครัวช่วยเหลือประชาชนที่อพยพ ยังได้มีโอกาสนำผ้าห่มไปมอบให้แก่พี่ๆทหารที่วัดแห่งหนึ่ง เนื่องจากวัดไม่ไกลจากโรงพยาบาลพนมดงรักมาก หลวงพ่อท่านก็ใจดีพาพวกเราไปดูโรงพยาบาลพนมดงรักเนื่องจากเราได้ข่าวว่าระเบิดลงมาที่โรงพยาบาลระหว่างที่เดินทางพบว่าถนนเงียบมากเพราะประชาชนส่วนใหญ่อพยพ ตลอดเส้นทางได้ยินเสียงระเบิดบึ้ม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 ตลอดมีบางลูกรู้สึกว่าเสียงดังมากจนทุกคนในรถตกใจ เมื่อไปถึงโรงพยาบาลพนมดงรักก็ทราบจากพี่ทหารที่มาดูแลว่าจรวดของเขมรมาลงนอกรั้ว โรงพยาบาลไม่มีอะไรเสียหายไม่มีใครได้รับอันตรายเราก็รู้สึกอุ่นใจความรู้สึกของประชาชนต่อการสู้รบครั้งนี้ ทุกคนทั้งชายและหญิงต้องการรบแล้วรบให้จบ หมายถึงเมื่อรบแล้วไม่ควรจะมีการรบอีก เพราะการอพยพหลายบ้านมีผู้สูงอายุมีผู้ป่วยติดเตียงมีสัตว์เลี้ยงต้องดูแล สร้างความลำบาก แต่ประชาชนก็พร้อมให้ความร่วมมือเพียงขอให้จบ คือไม่ต้องมีปัญหาให้ต้องอพยพกันอีก หมอวรงค์บอกว่าเท้ง ผมอยากให้เท้งมาเยี่ยมประชาชนบ้าง เพราะผมเห็นคุณยังเน้นเจรจาโดยเฉพาะเจรจากับพวกกลิ้งกลอกอย่างเขมร ขนาดลงนามโดยมีโดนัลด์ทรัมป์เป็นพยานเขมรยังไม่สนใจเริ่มยิงไทยเราก่อน มีการวางทุ่นระเบิดในเขตไทยเรา เท้งมาเยี่ยมประชาชนบ้างสิ คุณจะได้รู้ว่าแม้ประชาชนเองเดือดร้อนเอง เขายังเชียร์ทหารรบให้จบเลย เท้ง คุณน่าจะมาเยี่ยมประชาชน ในสภาพที่มีการอพยพท่ามกลางเสียงระเบิดดังตลอดมา มาพูดคุยกับเขาบ้างสิ ไม่ใช่นั่งอยู่แต่ในห้องแอร์ เพื่อคุณจะเปลี่ยนความคิดบ้าง ถ้าไม่มีเวลามาเยี่ยม คุณอาจช่วยเหลือประชาชนและประเทศชาติได้ดีที่สุดคือหยุดพูด จะซึมเข้าไปในกะโหลก ของเท้ง บ้างไหม ไม่ทราบได้ ไม่สามารถตอบได้จริงๆครับ ท่านผู้ชมครับ ทุกถนนหนทางย่อมมีวัชพืช ทุกสายน้ำลำคลองย่อมมีกอสวะ ถ้าเกะกะก็เอาตีนเขี่ยๆทิ้งไปบ้างเอาจอบถากๆทิ้งไปบ้าง ก็จบ สิ่งที่หมอวรงค์ทำสิ่งที่หลายคนตะโกนบอกไอ้เท้ง นั่นคือการถากวัชพืชทิ้ง คือการเขี่ยกอสวะที่ขัดขวางการไหลของน้ำช่วยกันครับ ช่วยกันดีที่สุดคือไม่เป็นสวะเสียเอง เมื่อเห็นแล้วว่าการทำตัวแบบเท้ง เป็นเช่นนี้ อย่าทำและบอกให้เขารู้ว่า ถ้าช่วยอะไรไม่ได้เลย ช่วยหุบปาก เป็นประโยชน์มาก แล้วก็ไปสารวนกับการแก้รัฐธรรมนูญที่อยากได้นักอยากได้หนาไปเถอะ อย่ารบกวนสถานการณ์ชายแดนเลย เนี่ยครับ คือสิ่งที่ประชาชนคนไทย ต้องส่งสัญญาณออกไป